สวัสดีทุกท่านที่เคารพศรัทธาในพระเครื่องและพลังแห่งธรรมะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรับชมพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ ที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณและเรื่องราวแห่งศรัทธา วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักเหรียญหนึ่งที่แฝงไว้ด้วยพลังแห่งเมตตา ความรุ่งเรือง และความคุ้มครอง
มีวัดแห่งหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูง สงบ ร่มเย็น และนั่นคือ วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร วัดที่เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา และเป็นที่พำนักของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระอาจารย์ผู้เปี่ยมเมตตา นามว่า พระอาจารย์ปกรณ์ กันตวีโร
เหรียญหนึ่ง ถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาอันบริสุทธิ์ เพื่อเป็นที่ระลึกในการสร้างศาลาการเปรียญของวัด และเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งบุญ ให้ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมจารึกความดีไว้ในแผ่นดิน
ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ของพระอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพ ปิดทองคำบางส่วนสะท้อนแสงแห่งธรรม เหนือศีรษะมีคำว่า เจริญพร เปรียบดังพรแห่งความรุ่งเรือง ส่วนด้านล่างจารึกนามอันเป็นมงคล หลวงพ่อปกรณ์ กันตวีโร
หลวงพ่อปกรณ์ กันตวีโร พระผู้เคร่งในธรรม สมถะในใจ และเป็นแสงแห่งศรัทธา ให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
พลิกด้านหลัง ปรากฏยันต์พุทธคุณ ลักษณะคล้ายยันต์ตรีนิสิงเห ผสานกับณปฐมัง อักขระขอมรอบขอบเหรียญ เปล่งอำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พร้อมข้อความบอกไว้ว่า ที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญ วัดถ้ำผาแด่น สกลนคร 2559
เหรียญนี้จึงมิได้เป็นเพียงโลหะหรือผงวัตถุธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความเจริญรุ่งเรือง และเมตตามหานิยม พลังแห่งธรรมะของครูบาอาจารย์ ที่คุ้มครองผู้มีไว้บูชาให้แคล้วคลาดปลอดภัย
และเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ เหรียญเจริญพร หลวงพ่อปกรณ์ กันตวีโร แห่งวัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร
ลักษณะโดยรวมของเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญรูปไข่แนวตั้ง ขนาดกลาง พอเหมาะกับการห้อยบูชา มีขอบนูนโดยรอบ ตัวเนื้อเป็นเนื้อผงผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ลงรักและปิดทองเฉพาะองค์พระ ทำให้เมื่อกระทบแสงจะมีประกายสีทองส่องเด่นงาม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ของหลวงพ่อปกรณ์ กันตวีโร พระเกจิผู้เปี่ยมเมตตาแห่งวัดถ้ำผาแด่น พระพักตร์สงบสุข แสดงถึงความมั่นคงในธรรม เหนือศีรษะมีอักษรคำว่าเจริญพร อันเป็นถ้อยคำมงคล หมายถึงการอำนวยพรให้ผู้บูชา มีแต่ความรุ่งเรืองก้าวหน้า ด้านล่างของเหรียญจารึกข้อความว่า หลวงพ่อปกรณ์ กันตวีโร ชัดเจน เป็นลายตัวพิมพ์ไทย ด้านหลังเหรียญมียันต์พุทธคุณขนาดใหญ่ตรงกลาง ลักษณะคล้ายยันต์ตรีนิสิงเห ผสมกับยันต์ณปัทมัง ถือเป็นยันต์แห่งการคุ้มครอง ป้องกันภัย และเสริมเมตตา รอบขอบเหรียญมีอักขระขอมโบราณ ล้อมรอบเป็นวงกลม และมีข้อความว่า ที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญวัดถ้ำผาแด่น สกลนคร 2559 เพื่อเป็นอนุสรณ์การสร้างศาลาการเปรียญในปี พ.ศ. 2559
จุดเด่น การลงรักปิดทองเฉพาะองค์พระ ทำให้เหรียญดูสง่างามและศักดิ์สิทธิ์ ยันต์ด้านหลังมีเอกลักษณ์เฉพาะวัดถ้ำผาแดน ผสมผสานศิลป์ไทยล้านช้างกับขอมโบราณ มีความหมายในทางเมตตามหานิยม เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย
หลวงพ่อประกรณ์ กันตวีโร แห่งวัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร ท่านเป็นศิษย์ในสายป่ากรรมฐานของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ดำรงตนอย่างเรียบง่าย สมถะ แม้จะเป็นเจ้าอาวาสวัดที่สวยงามและใหญ่โต แต่หลวงพ่อกลับเลือกจำพรรษาอยู่เพียงกุฏิเล็กๆ ภายในถ้ำเงื้อมผา บนยอดเขา มุ่งมั่นในทางธรรมและการภาวนา
หลวงพ่อปกรณ์ยังเป็นพระนักพัฒนาที่นำธรรมะมาเชื่อมโยงกับการพัฒนาชุมชน โดยไม่ยึดติดในวัตถุ ไม่หลงในลาภยศ แต่ยืนหยัดบนเส้นทางแห่งสมถะและปัญญา
วัตถุมงคลของท่านได้รับการเล่าขานถึงอานุภาพด้านมหาอุดและคงกระพัน โดยเฉพาะในหมู่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ มีหลายท่านเล่าว่า เมื่อครอบครองวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ได้รอดพ้นจากเหตุการณ์คับขัน บางรายถึงขั้นปืนแตกคาปากกระบอก แต่กลับไม่ได้รับอันตรายใดๆ เลย
แม้หลวงพ่อจะไม่เน้นการสร้างวัตถุมงคลเพื่อชื่อเสียง แต่ทุกครั้งที่ท่านปลุกเสก ล้วนทำด้วยจิตอธิษฐานมั่นคง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง แม้แต่หลวงปู่บู่ กิตติญาโณ พระเกจิผู้ทรงอภินิหาร ก็ยังเคยร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลกับท่าน
หลวงพ่อปกรณ์ กันตวีโร พระผู้เคร่งในธรรม สมถะในใจ และเป็นแสงแห่งศรัทธา ให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยบุญ เจริญด้วยพร ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ